เรากำลังจะไปนานะคะ โอ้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  โอ้ย ทางไปนาก็ อืม ไปด้วยกันทั้งสามเลย ทาแป้งหน้าขาว ทาง เราจะไปนากันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้าน แต่ไม่ว่างเลยไม่ไม่ได้ทักทายเพื่อน เราจะไปนากันนะคะ นี่เราก็กำลังเดินทาง บรรยากาศดีดีค่ะ นากัน ไปนากันค่ะ อืมแดดส่องหน้า แดดส่องหน้า ยังประมาณน่าจะประมาณหกโมงพอดีตอนนี้ ค่ะ ไปนาไปไม่ได้ไปสามวันแล้วพี่น้อง ก็จะไปดูข้าวด้วย ดูข้าวที่นาเนาะ นะคะ ลมโชยอากาศดีดี มัน มันแห้ง ฝนไม่ตกแล้วมันไม่แฉะ แห้งดีมากเลย อากาศดี ค่ะ เนี่ย อ่านี่นะคะ ริมทางของเราก็ รอบ ก็จะมีป่าข้างทาง ประมาณนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆจากบ้านมานาก็จะ ประมาณสี่กิโลนะคะจะสี่กิโลพอดี นาของเราก็อยู่ไกลบ้านนิดนึงนะคะ นาของเรา ก็จะอยู่ห่างจากบ้านสี่กิโลเนาะ ก็มานาก็ ก็ต้อง เปลืองน้ำมันนิดนึงถ้าเที่ยวบ่อยก็หมดเยอะเหมือนกัน ข้าวตอนนี้ก็กำลังได้แดดอยู่ ก็คือ น่าจะโอเคขึ้น น่าจะกำลังเขียวงามนะคะแต่ถ้า ใครมีปุ๋ยก็ใส่ ช่วงนี้ก็กำ ลังพอดีเลยนะคะ ข้าวก็จะงามมาก ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงนาแล้วก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย